อยากให้เห็นหมีน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ วันนี้เรามาทำคลิป Tonight นะคะ ตอนแรกว่าจะทำว่าใครคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ แต่เปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นว่าคนที่เข้ามาหาคุณตอนเนี้ย เขาจริงใจแค่ไหนนะคะ จะมี 3 ตัวเลือกให้เลือก แต่จะไม่ให้เลือกจากหน้าไพ่แล้วนะ จะให้เลือกจากหมายเลขนะคะ หมายเลข1นะคะ วันนี้เรามาดึกกันนิดนึงนะคะ หมายเลข2 แล้วก็หมายเลข3นะคะ ให้คุณนึกถึงหน้าเขาแล้วก็เลือกจากหมายเลขในใจเพียง1หมายเลขเท่านั้นนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน แล้วเดี๋ยว จะใช้ไพ่ทาโร่วันนี้เรานอนกับหมีนะคะ เรานอนกับหมี แก่แล้วแต่ก็ยังชอบตุ๊กตาอยู่เนอะ อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ให้คุณได้ดูไพ่กันจะตะโกนอีกแล้วเพราะมันใกล้ไมค์ใช่ไหม กองที่1จะใช้เป็นทาโร่ตัวนี้นะคะ จะดูราศีธาตุให้นะคะว่า เขาอยู่ราศีอะไรธาตุอะไร3ใบ3ราศีก็พอเนาะ กองละ3ราศีแล้วก็จะใช้ Romance Angel นะคะทายว่า ทำนายให้คุณว่าไกด์ว่าเขาเข้ามาเนี่ยจริงใจ กับคุณไหมนะ หรือเข้ามาแค่ หยอกหยอก หวานเสน่ห์อะไรพวกนี้นะ อ่ะมาดูกันนะคะวันนี้มาสดึกเลย นะ เราจะทำอะไรเสร็จ <sighs> โอ้ The World นี่กองที่1ได้ The World นะคะ The World เห็นไหมไพ่แห่งความโชคดีคนทางไกล ไม่ได้อยู่ใกล้คุณแน่นอนถ้าเป็นคนไทยก็จะอยู่คนละพื้นที่คุณอยู่คนละจังหวัดหรืออาจจะถึงต่างแดนคนละซีกโลกเลยก็ได้นะคะคนคนนี้ โอ้ เดี๋ยวราศีนะ The World ราศีอะไรเจ็ดถ้วยธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขออีกใบนะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุดินธาตุไฟ นะคะ คนที่จะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีตัวเลือกเป็นคนที่มีทางเลือกมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเขา มากมายไม่ว่าจะเป็นโอกาสในด้านการงานการเงิน โอกาสในการทำเงินโอกาสในการ มีทางเลือกตัวเลือกในด้านความรักมีคนมาชอบเขาเยอะมีคนต้องการเขา อาจจะหน้าตาดีหรือว่ามีโปรไฟล์ดีอะไรประมาณนี้แหละนะ เหมือนเป็นที่ตลาดนิยมอะไรพวกนี้นะ King of Wands เนี่ยเป็นคนที่มีฐานะแล้วอะนะ King of Wands มีอำนาจ มีบารมี มีลูกน้อง มีอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ จะเป็นคนในองค์กรอะไรก็ได้ แต่เขาเป็นระดับ King แล้วอะน่าจะเป็นคนที่มีอายุหรือวุฒิภาวะที่โตกว่าคุณนะ ต่างชาติต่างภาษา คนคนนี้คงจะยิ้มยากเนาะ โอ้โห มีคนต้องการเขาเยอะมากเลยเนี่ย เห็นไหมมันเจ็ดถ้วยขึ้นมา เห็นไหม เจ็ดถ้วย Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ The World คนคนนี้มีความโชคดีในชีวิตมาก ๆ เลย เขามีโอกาสมากมาย แล้วก็เขาอยู่แบบสุขสบายอะนะคะ ถ้าคุณมาดูเลือกกองนี้คุณ หมอก็ไม่อยากบอกว่าคุณจะยากจนกว่าเขานะ แต่คิดว่าถ้าฐานะนะ ถ้าพูดถึงเรื่องฐานะเราอาจจะต่างกันนะคะ เขาอาจจะสบายกว่าคุณนิดนึงหรือคุณก็บอกว่าฉันก็รวยเหมือนกัน <laughs> ก็ไม่รู้นะไปสลับเอานะคะ เอออ่ะ มาดูว่าแล้ว Romance Angel นะคะ เราจะทำแค่นี้ ให้เลือกจากหมายเลขนะ ใครเข้ามาไม่ทันกดฟังใหม่ได้นะคะ อ่ะ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3แล้วมาดูว่า เนี่ย engagement หลุดออกมาเลย เขามีคู่แล้วเหรอ เหมือนเขาจะจริงจังนะ เหมือนเขาจะจริงจัง engagement เขาก็อยากได้ commitment จากคุณนะ โอ้ trust ว้าว so good ก็อยากให้คุณไว้วางใจเขา อยากให้เชื่อมั่น เชื่อใจเขา Worth waiting for แต่คุณต้องรอนานหน่อยนะ โอ้ it is safe for you to love โอเค เอาแค่กองละ4ใบพอนะคะ เนี่ย เป็นไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลย กองที่1นะโอ้อยากเล่นด้วย อยากได้กองนี้นะ หมายเลข1คนที่เลือกหมายเลข1นะ engagement เนี่ย เห็นไหม เขาต้องการที่จะมาตกลง อาจจะพูด มีการพูด มีการคุยเรื่องอนาคตกับคุณได้นะ engagement คือการพูดถึงการมั่นหมายตกลงนะคะปรงใจที่จะเป็นแฟน เปิดเผยชัดเจนหรือว่า เขาเลือกคุณแล้วอะ Worth waiting for คือรอแค่เวลาเท่านั้นนะมันต้องรอคอย เพราะว่าเขาเป็น the world อยู่ห่างไกลกับคุณ มีการเดินทางเกิดขึ้น trust เขาอยากให้คุณเชื่อในสิ่งที่เขาพูด อยากให้คุณไว้ใจเขา ว้าว It is safe for you to love เห็นไหม ความรักครั้งนี้มันปลอดภัยมากสำหรับคุณ โอเค กองที่หนึ่งดีใจด้วยนะคะ อยากมีกระดิ่งแต่ไม่มีนะคะ ลูกสาวเอาไป โอเค เลยกดให้ไม่ได้ คือ กองนี้ให้10เต็ม10นะคะ10เต็ม10ไม่รู้ของใครมารับเลยพลังบวกนะคะ ดีใจด้วยไปเดี๋ยวเราไปต่อที่กองที่สอง ใครที่เลือกหมายเลข2จะเป็นอันนี้นะคะ จะใช้ทาโร่ตัวนี้ หมายเลข2นะ มาดูกันว่า เดี๋ยวขอจะดูราศีให้ขอล้างไพ่แป๊บนึง นะมาดูกันว่า มาดูกันว่า <coughs> พอโค้ชหายก็โหมงานหนักเลยตายตายนะคะ ไม่รู้จะอาการจะกำเริบอีกหรือเปล่าสิ้นปีนี้ แต่ตุลานี้ไปหาหมอฟันแล้วเนี่ย ฟันก็ไม่ดีนะคะ ตายละตายละ โชคดีนะ ไม่ค่อยกินขนมหวานมากนะคะ ฟันก็เลยไม่ผุนะคะ แต่ตอนนี้ต้องดูแล วิธีการแปรงฟันเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเป็นโรคแบบ เขาเรียกอะไร โรคอะไร โรค แบบแปรงฟันแรงเกินไปอ่ะ ทำให้ฟันแบบมีปัญหาได้นะคะ แล้วก็หินปูนมีนิดหน่อยเนาะ ไปเช็คแล้วอ่ะ หินปูนไม่เยอะ เป็นคนแบบ บ้วนปากบ่อยๆ มันก็จะหินปูนไม่เยอะ ไม่ค่อยกินอะไรเยอะด้วย โอเค กองที่สองมาดูกันว่า ราศีอะไรธาตุอะไรนะ คนที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย แล้วเราจะมาดูกันว่า ไพ่จะแนะนำว่าเขาเป็นคนที่จริงใจจริงจังไหม เขาจริงใจกับคุณไหมกองที่หนึ่งนี่ผ่านนะ10เต็ม10แล้วกองที่หนึ่ง กองที่สองมา ขอให้คุณได้ไพ่ดีนะคะ มาดูกันว่า ว้ายเดอะมูนมาเลย ใจเย็นนะคะธาตุไฟ King of Wands ธาตุไฟธาตุน้ำนะคะ เมษสิงห์ธนูพิจิก มีนกรกฎ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุลมซ้ำนะคะ โอเค ปะกองที่ 2นะ มูลนะคะธาตุน้ำ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม เมถุนตุลกุม คลิกไปไหน แล้วก็ธาตุลมอีกนะคะซ้ำโอเค มาดูว่า โอ้ express your love ความรักครั้งนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึก ว้าว ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ทำให้คุณ